หากจะต้องเข้ามาประชุมในกรุงเทพมหานคร ถ้าหากใช้ถนนสุขุมวิท ต้องผ่านพัทยา ศรีราชา เมืองชลบุรี จนมาถึง สภาผู้แทนราษฎร ต้องใช้เวลามากกว่าสองชั่วโมง เกือบสามชั่วโมง การที่ ราษฎรอำเภอศรีราชาได้รับความเดือดร้อนดังกล่าว ผมจึงนำปัญหา มาตั้งเป็นกระทู้ถาม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมว่า ทางรัฐบาล มีมาตรการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด ช่วง อำเภอบางพระตำบลสุรตำบลบางพระตำบลสุรศักดิ์ และตำบลศรีราชา จังหวัดชลบุรี อย่างไรหรือไม่ และจะมีโครงการที่ จะระบายการจราจรที่ติดขัด ให้ลื่นไหล ด้วยโครงการ ที่จะทำทางยกระดับ เพื่อระบายการจราจรหรือไม่ ถ้าทำ จะทำได้เมื่อไร ขอถามเป็นคำถามที่หนึ่งครับท่าน
เชิญท่านท่านตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมโสภณ สารัมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตอบข้อกระทู้ของท่านสมาชิกสภาผู้แทนจากจังหวัดชลบุรีดังนี้นะครับ ในการแก้ปัญหาถนนเส้นนี้นะครับผมกราบเรียนว่าเนื่องจากจังหวัดชลบุรีนี่เป็นจังหวัดทั้งในย่านอุตสาหกรรมและจังหวัดท่องเที่ยว ปริปริปริมาณรถกับพี่น้องประชาชนในการใช้เดินทางนี่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างที่ท่านสมาชิกพูดก็ เป็นที่ชัดนะครับว่า ในช่วงถนนดังกล่าวเนี่ยปริมาณจราจรเนี่ยหนาแน่นบางครั้งนี่ขึ้นถึง สามหมื่น วันต่อต่อคันนะครับ สามหมื่น คันต่อวันนะทีนี้ในการแก้ปัญหาการจราจรครั้งนี้เนี่ยการเราแบ่งออกเป็นสามตอน คือตอนที่จากบางละมุงไปยังอ่าวอุดมเนี่ย ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร เราใช้งบประมาณประมาณสาม สามร้อยกว่าล้าน ขณะนี้กำลังก่อสร้างขยายเป็นสี่ หกช่องจราจรถึงแปดช่องจราจร กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ เขต ช่วงที่เขตทางถึงขยายได้แปดช่องจราจรเราก็ขยายเป็นแปดช่องจราจรส่วนที่เขตทางไม่ถึงเราก็ขยายช่องเป็นหกช่องจราจรอันนี้คือตอนที่หนึ่งขณะนี้กำเนินการอยู่ ส่วนตอนที่สองเป็นงานสะพานข้ามแยกอุดมหรือแยกที่เรียกว่าแยกไทยออยเนี่ย นะครับตรงที่อ่าวอุดมไปถึงดาราสมุทรระยะทางนี่ประมาณสองกิโล กว่าๆนะครับ ใช้งบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้าง เราเราจัดกำลังก่อสร้างงบงบประมาณที่ใช้ก่อสร้างสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้าน ซึ่งก็จะเป็นการขยายเป็นหกช่องหรือแปดช่องจราจรเหมือนกัน ขณะนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง ส่วนตอนที่สามที่ท่านพูดถึงจากดาราสมุทรถึงหนองมน ระยะทางทั้งหมดนี้หก หกกิโลกว่า กำลังออกแบบนะครับเป็นเป็นแปดช่องจราจร คาดว่าจะใช้งบประมาณประมาณสัก สองร้อยกว่าล้าน นะครับขณะนี้ก็ออกแบบสำรวจและกำลังออกแบบสำรวจอยู่ แล้วที่ท่านพูดถึงตำบลสุรศักดิ์ ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับในเขตศรีราชาที่ไปบรรจบ ถนนสายสามสามหนึ่งที่มาบเอียงนี่ระยะทางประมาณ สองกิโลเมตร กำลังเตรียมการก่อสร้างเป็นเป็น ขนาดเป็นสองช่องจราจรก็ขยายเป็นสี่ช่องจราจรเพราะว่าถนนเส้นนี้นี่มีปริมาณจราจรเนี่ยประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสามพันคันต่อวัน ซึ่งก็ ผิวจราจรก็ไม่สามารถที่จะรองรับเราก็ กำลังที่จะ ใช้งบประมาณประมาณ ประมาณห้า ห้าสิบเก้าล้านในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเป็นทางข้ามตรง สถานีรถไฟ ขณะนี้เราก็ได้ออกแบบสำรวจที่จะ ข้ามสถานีรถไฟให้ให้เป็นทางลอดหรือทางยกระดับ เพื่อที่จะระบายช่องจราจรตรงนั้นฉะนั้นผมกราบเรียนว่าทั้งสี่ตอนที่ที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านสมาชิกเนี่ยถ้าดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาการจราจรบริเวณ อำเภอศรีราชาและถนนสายหมายเลขสามนี้ได้นะครับก็กราบเรียนไปยังท่านสมาชิกอย่างนี้
ถาม เชิญถามเอาประเด็น ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ต้องขอบคุณท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่าน โสพล สาลัม และ ท่านรัฐมนตรีช่วย กระทรวงคมนาคมท่านสุชาติโชคชัยวัฒนากร ที่ได้สละเวลา การบริหารงานของรัฐบาลมาตอบกระทู้ถาม ของกับผม ในสภาในวันนี้ จากการตอบ คำถาม ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ทำให้ผมเข้าใจ และจะได้นำคำถามของท่าน ไปชี้แจงกับประชาชนชาวอำเภอศรีราชาที่ได้รับความเดือดร้อนได้ทราบ คำตอบที่ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมได้ตอบมานั้น ก็ครอบคลุม ถึงคำถาม ของผมทั้งสองคำถามแล้ว ผมจึงไม่มีคำถาม ที่จะถามท่านรัฐมนตรีเป็นคำถามที่สอง นอกจากจะขอขอบคุณท่านประธานอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้บรรจุ กระทู้ถามของผม เข้าระเบียบวาระการประชุม ในระยะเวลาอย่างรวดเร็ว และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง คมนาคม ได้กรุณาให้เกียรติมาตอบคำถามผมในวันนี้ ขอขอบคุณผ่านท่านประธานด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ไม่ติดใจ ก็ขอบคุณครับ